สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานความรักประจำเดือนพฤศจิกายนสำหรับคนโสดค่ะ Single Love Reading for November ค่ะ ขอให้คำแนะนำผ่านจากหน้าไพ่และไพ่ Oracle เป็นสิ่งที่สามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้ในแต่ละสถานการณ์ส่วนตัวของผู้ชมทุกๆคนเลยค่ะ แต่พลังงานเป็นเพียงแค่กระแสจริงๆค่ะ ทุกๆอย่างที่หน้าไพ่ปรากฏขึ้นมาอาจจะพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วยังไม่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นอยู่ในณปัจจุบันได้หมดเลยเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่สารของเราฝากทิ้งสารนี้ให้ได้เจอกับเจ้าของค่ะ ส่วนตัวเราจะกลับไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆ หรือในอนาคตข้างหน้าค่อยมาดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อถูกดึงดูดให้เจอกับคลิปไหน มักจะมีข้อมูลที่ใช่สำหรับเราอยู่ในคลิปนั้นอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้จะขอใช้เป็น Prism Oracle ก่อน Moonshine Tarot ค่ะ ดูพลังงานโดยรวมของเดือนพฤศจิกายนกันนิดนึงว่ากำลังจะเจอหรืออยู่ในพลังงานความรักรูปแบบไหนบ้าง ความสัมพันธ์ของเรากับคนที่เราคิดถึงจะเป็นในรูปแบบไหนบ้าง ขอให้ได้คำแนะนำที่เหมาะสมกลับไปปรับประยุกต์จริงๆเนาะ เรากำลังอยู่ในช่วงของ Scorpio Season รวมไปถึงอยู่กับ Mercury Retrograde ค่ะ แต่กำลังจะเข้า Direct ในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้แล้ว Mercury Retrograde พูดถึงในเรื่องไหนได้บ้างอะอย่างเช่นการติดต่อสื่อสาร การเจรจา การใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนานา อาจจะสร้างความวุ่นวายและความกังวลใจให้กับเราได้จริงๆ เราอาจจะไม่กล้าที่จะทักใครคุยกับใครหรือเคลียร์กับใครจริงๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ การที่เรากำลังจะเข้า direct มันจะสร้างความกล้าจากความกลัวเดิมๆที่เรารู้สึกว่าแบบเราทักเขาไม่ได้หรอก เราไม่รู้จะเท็กซ์หาเขาในมุมไหนดี หรือเรา เราไปจับโป๊ะอะไรเจอในอินเทอร์เน็ตมาอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างเขากับคนอื่นๆ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเรา ขาดพละกำลังหรือขาดกำลังใจอะไรบางอย่างอะเรากำลังจะเยียวยาตัวเราเองได้ดียิ่งขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามทีที่ Mercury หรือดาวพุธดวงนี้กำลังจะเดินเข้าสู่โหมดปกติของเขาอะ Mercury คือดาวพุธเนาะ ละละมั้ง <laughs> ปั่นบั่นยังไม่ค่อยแน่ใจคำแปลเป็นภาษาไทยจริงๆเช่นเดียวกันค่ะ ใบแรกที่ได้มาเป็นเรื่องของ Cleanse ค่ะ กับ Death ค่ะ Death เป็นพลังงานของ Scorpio Season นะคะ ที่เรากำลังอยู่กันตั้งแต่กลางเดือนธันอ่ะโทษที ตั้งแต่เดือนกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมายาวจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้อ่ะช่วงนี้ควรจะทำอะไรบ้าง ช่วงเนี้ยเมื่อไหร่ที่ Death มันขึ้นกับ Cleanse มันขึ้นคู่กันอ่ะ มันถึงเวลาที่เราจะต้องเคลียร์ความรู้สึกเก่าๆ บาปกรรมเก่าๆที่เรายึดติดหรือเราผูกติดกับใครบางคนออกไปจากตัวเราให้ได้ อย่างเช่นถ้าเรารู้สึกว่าคนที่เราคิดถึงไม่เคยสร้างความสุขให้กับใจเราจริงๆ เราถึงเวลาที่จะต้อง ชำระล้างความรู้สึกของเรากับคนคนนี้ให้มันผ่านพ้นให้เขาออกไปจากใจเราได้แล้วหรือยัง หรือถ้าเป็นในกรณีที่เหมือนอ่ะเราไปผูกติดอยู่กับสถานการณ์ที่มันไม่เหมาะสมจริงๆ อย่างเช่น มีมือที่สอง มือที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อยู่กับชีวิตเราจริงๆ มันถึงเวลาที่เราจะต้องเหมือนแบบเคลียร์ตัวเราเองให้เดินไปอยู่ในทิศทางที่มันเหมาะสม ทิศทางที่มัน สะอาดสดใสสำหรับตัวเราเองแล้วจริงๆ หรือในแต่ละกรณีของคนอื่น ไพ่ tarot อาจจะเป็นตัวบอกได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะว่ามีกรณีประมาณไหนบ้าง แต่พลังงานในช่วง ครึ่งเดือนแรกเนี้ยจนถึงหนึ่งเดือนเนี้ยมันถึงเวลาของการที่เราจะต้องจัดการตัวเราเองให้มัน สะอาดขึ้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นทิ้งคนที่ทำให้ใจเราสกปรกอยู่ ทิ้งความรู้สึกที่ยังสร้างความสกปรกให้กับใจเราอยู่อะอย่างเช่น ใครบางคนที่ยังสร้างความโกรธความเกลียดชังความ หวงความแหนความอิจฉาริษยาอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้ก็อาจจะใช่ค่ะ Moonshine Tarot ค่ะ Moonshine ก็จะสับยากหน่อยๆ ใบเขาใหญ่มาก แต่ป่าไม่ได้ใช้ Moonshine มานานแล้วเนาะเราก็รู้สึกว่าแบบ เออเขาเขาดึงดูดเราจริงๆ ด้วยความที่ พระจันทร์เต็มดวงที่ผ่านมาเป็น blue moon เนาะแล้วแบบป่านก็นึกถึงคำว่า once in a blue moon นะก็คือนานๆจะมีสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเออ ไม่ได้ใช้เขานานแล้วว่ะ Moonshine อืม ประมาณนี้ <laughs> สำหรับการเลือก Moonshine มาใช้ก็จะประมาณนี้ Four of Swords กลับหัวค่ะ Six of Pentacles Page of Swords Ten of Swords The Universe หรือ The World ค่ะกลับหัว Four of Pentacles ค่ะ มีคู่ สองคู่เนาะ เพราะหลังสำรับเป็น Six of Cups เช่นเดียวกัน อ่า คู่พลังงานขึ้นนิดนึงค่ะ แต่ว่ามันจะไหลไปในทิศทางไหนขอเริ่มแตะจากตัวหลังสำรับก่อนละกันค่ะ Six of Cups พูดถึงในมุมที่ว่าบางทีเราสงสัยจริงๆว่าสำหรับกรณีที่เราเป็นคนโสด หรือคนที่แอบคิดถึงใครบางคนอยู่แต่มันยังไม่ได้ผลลัพธ์หรือยังไม่ได้ อย่างใจที่เราคิดกับเรื่องความสัมพันธ์ของคนเนี้ยเนาะ เออ Six of Cups หลังสำรับยังพยายามย้ำให้เรารู้ว่า ยังมีคนที่ใช่ <laughs> ยังมีคนที่เหมาะสม คนที่ถ้าแบบไทยๆจ๋าๆเลยอะคือผูกพันธสัญญากันมาเพื่อให้ได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในพลังงานของเราจริงๆนะ แต่ มันมีคำว่าแต่ แต่ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะปรากฏเข้ามาในชีวิตเราได้ในช่วงเดือนนี้หรือในช่วงต้นเดือนนี้ก็ ก็ยังอยู่ในแกปเวลาประมาณนี้จริงๆอะค่ะ อืม แต่พลังงานของเขามันค่อนข้างชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น ใครสักคนหนึ่งที่ จะมาเมื่อเราทิ้งใครบางคนออกไปให้ได้จากพลังงานของเราก่อนอะป่านไม่พูดถึงการที่ทิ้งใครบางคนให้ได้ออกไปจากชีวิตหรือภาพชีวิตข้างหน้าเราละ แต่ป่านจะพูดถึงมุมพลังงานแล้ว อย่างเช่นอ่าบางทีเราเป็นคนโสดอยู่ โสดเลย แล้วเราไม่มีคนคุยหรือเรามีคนที่คิดถึงอยู่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการที่เราบอกกับตัวเราเองว่าเป็นคนโสดอะแต่ในใจเรายังยึดติดอยู่กับใครบางคนเป็นการเฉพาะเจาะจงอะ เออ มันยังทำให้พลังงานของเราไม่เป็นโสดอย่างแท้จริงอะเออ มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน ยังไม่ใช่คู่ที่แท้จริงของเราอยู่ในพลังงานเราอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเราปล่อยออกไปได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ เราไม่ยึดอยู่กับใครได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังงานของคู่ที่ใช่อะจะค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น แล้วค่อยมาปรากฏในชีวิตเราจริงๆในอนาคตข้างหน้า ซึ่งถ้าอยากรู้ระยะเวลาค่ะ หลังจากนี้ไปได้ หนึ่งถึงหก เดือน ถ้าเราปล่อย อะไรที่มันไม่ใช่ของเราออกไปได้จริงๆอะนะ <laughs> ต้องพูดกันอย่างนี้ในมุมของพลังงานอะถ้าหากว่าเราไม่มีมือว่างอะค่ะ เขาก็เอาอะไรมาใส่ให้กับเราเพิ่มเติมไม่ได้อะอืม แล้วก็ทีเนี้ยมันก็มีทั้ง Six of Cups Six of Pentacles Four of Swords กลับหัว Four of Pentacles กลับหัวอะค่ะ มันได้ออกมาเป็นสองสองอะมันมันมันคือการย้ำว่าเรามีพลังงานที่เป็นคู่ที่เหมาะสมสำหรับเราจริงๆอะเป็นคำว่า duality อะอย่างเช่นพลังงานครึ่งหนึ่งของเพศหญิง คู่กับพลังงานอีกครึ่งหนึ่งของเพศชายที่รวมกันเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ทีนี้เราจะไปถึงจุดนั้นได้ไหม อยู่ที่ผู้ชมของป่านทุกๆคนและว่าในเดือนนี้เดือนหน้า หรือในช่วงเนี้ยเราจะคิดทำยังไง เพราะว่าป่านยังเห็นว่าเรายังมีการแอบส่อง เรายังมีการ แอบขอเหล่หน่อย ขอ ดูคนนั้น ขอดูคนนี้ ขอ ขอลองมี choice ในชีวิตเราหน่อยอะไรประมาณนี้ อยู่ในเดือนนี้นิดๆหน่อยๆ ตรงนี้คือพลังงานของ Page of Swords แล้วก็ Ten of Swords อะค่ะ Page of Swords ป่านเรียกง่ายๆว่าคือไพ่แอบส่องเลยอะไพ่ของคนที่ไม่สามารถหยุดนิ่งอยู่กับความ เฉยๆได้จริงๆอะอย่างเช่นต่อให้เรารู้ตัวว่าเฮ้ยเรากำลังเป็นคนโสด แต่แทนที่เราจะ enjoy กับการเป็นโสด enjoy กับการไม่แสวงหาคนคุยเพิ่ม อยู่กับเพื่อนเราได้อะเราดันขอแอบ แอบให้มีอะไรอยู่ในใจเราหน่อยอะขอแอบให้ได้ เหมือนลองทักคุยกับคนนี้หรือลองให้โอกาสคนนั้นคนนี้หน่อยๆ แล้วไอ้สิ่งที่เราเลือกทำหรือเลือกส่องเลือกติดต่อเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการ ทำนั่นทำนี่จิ๊บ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 ของเราเพื่อแบบ หวังว่ามันมีโอกาสให้เราไม่รู้สึกว่าเราโสดอะไรเงี้ย เออ มันดันทำให้เป็น Ten of Swords ของเราอ่ะ มันทำให้ไอเนี่ยแหละทำให้มือเราไม่ว่างอ่ะ มันทำให้ใจเราไม่ว่างจริงๆ มันทำให้ พลังงานของคนที่ใช่มากๆ มันเข้ามาไม่ได้ เสียทีนึงในมุมของพลังงานเนาะ เออ ซึ่งเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เป็นเหตุเป็นผลมากๆ ในมุมของการใช้ชีวิตอย่างเป็นคนเลยก็ได้ ว่าแบบทำไมอ่ะก็เป็นโสดก็มีโอกาสที่จะ explore สิ มีโอกาสที่จะได้ ลองคุยกับคนนั้นคนนี้หรือได้ให้โอกาสตัวเราเองไม่เป็นโสดนี่ แต่ในมุมของพลังงานนะคะ เขาต้องการพลังงานเนาะ ต้องการอะไรที่มันบริสุทธิ์จริงๆ อย่างเช่นว่า ยอมรับตัวเองได้ไหมว่าไม่เป็นคนโสด ไม่ต้องติดต่อกับใคร ไม่คุยกับใคร แฮปปี้กับตัวเราเองกับเพื่อนของเราได้จริงๆไหม ถ้าทำได้ฉันก็จะให้รางวัลเธอนะ อะไรอย่างเงี้ย เล่าให้เป็นตัวอย่างอย่างง่ายๆ ให้ฟัง ทีนี้พอมัน ยังถึงจุดนั้นไม่ได้อะค่ะ Six of Pentacles กับ Four of Swords กลับหัวเลยทำให้ ยังรู้ว่าในเดือนนี้ทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละ ยังพยายามแสวงหาคนคุย ยังพยายาม แอบส่องคนเดิมๆ หรือแอบส่องคนใหม่ๆที่อยากให้เข้ามาในชีวิตเรา ก็จะได้ความรู้สึกอย่างนั้นกลับคืนมา อย่างเช่นส่องแล้วพบว่าเฮ้ยเขาไม่โสดแล้วว่ะ อ่ะก็ไม่สบายใจ อย่างเช่นคุยกับคนนู้นคนนี้เยอะแยะเลย แต่ก็ไม่เคยมีใครทำให้เรารู้สึกว่าเราเติมเต็ม กับคำว่าจะไม่เป็นโสดอีกต่อไปได้แล้วจริงๆ ก็เสียใจว่ะ อ่ะ ก็ต้องยอมรับกับความรู้สึกอารมณ์เนี้ยที่มันขึ้นมากับใจเราจริงๆให้ได้อะ Four of Swords กลับหัวมันยัง มันคือความรู้สึกของการที่เรายังอยู่นิ่งกับสิ่งที่เราเป็นอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อะ อย่างเช่น ยังไม่เข้าใจจริงๆว่า เอ้ย เรามีความสุขได้ด้วยตัวเราเอง ด้วยการเป็นโสดกันอยู่เฉยๆ อย่าง อย่างไม่ต้องแสวงหาอะไรอะ อืม ทีเนี้ยค่ะ มันเลยยังมีผลลัพธ์อะไรบางอย่างจากการที่เรายังทำนู่นนี่นั่นจุกจิกจุกจิกจุกจิก กับ กับการเลือกหาคนคุยใหม่ๆ กับการอย่างเงี้ย ยังไม่สามารถ สรุปกับตัวเองได้จริงๆว่า เออ อยู่คนเดียวก็ได้นี่หว่า ฉากตรงนี้มันเลยเป็น The Universe กับหัว มันเลยยังเป็นฉากของการที่ เพราะช่วง Scorpio Season ด้วยแหละ เราอาจจะใช้ชีวิตมา อย่างสม่ำเสมอด้วยความรู้สึกที่ว่า ควรจะมีใครสักคนหนึ่งมาอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาก็ได้ แล้วนี่อาจจะเป็นพันธนาการของ บาปกรรมหนึ่งของ แพทเทิร์นกรรมหนึ่งของเราที่เราจะต้องแก้ไขมันก็ได้ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ เพราะว่ามันเป็นแค่งานอ่านทั่วไปอะค่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ แต่แค่ว่ามันแค่ค่อนข้างเห็นชัดกับการที่ เราไม่ให้โอกาสตัวเราเองอยู่เฉยๆกับตัวเราเองจริงๆอะ เออ เหมือนมันยังมีความรู้สึกว่าแบบ ต้องแสวงหา ต้องมี ต้อง ต้องตามหาให้เจออะ แต่เราลืมคิดไปว่าบางทีเรายิ่งตามหาเรายิ่งไม่เจออะ เรายิ่งวิ่งไปข้างหน้า เรายิ่งเหมือนแบบวิ่งอยู่ในวงกลม หรือวิ่งอยู่ในเขาวงกตที่แบบหาทางออกไม่ได้จริงๆสักทีนึง ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวของเราประมาณนี้อยู่เลยอะค่ะ มันเป็นเพราะว่าปลายทางของสำรับเนี้ย เรายังเจออยู่กับ Four of Pentacles อะมันยังมีความคิดในรูปแบบเดิมๆ มันยังมีการห่วงอะไรบางอย่างในวิธีการคิดเดิมๆของเราที่เรา เปลี่ยนแปลงตัวเราเองไม่ได้สักเท่าไหร่ อ่ะ ยกตัวอย่างให้ฟัง ซ้ำๆสำหรับคลิปนี้จริงๆ อย่างเช่นเรารู้สึกว่า เราไม่อยากอยู่คนเดียวอะ เรารู้สึกว่าเราอยากมีใครอยู่เคียงข้างเราคุยกับเราเป็นเพื่อนเรา จริงๆ ในวันนี้ในพรุ่งนี้แต่เหมือนแบบเป็นแค่คนคุยก็ได้อะแต่เอาเข้าแล้วการเป็นแค่คนคุยของเขาอะก็ไม่ได้สร้างผลดีให้กับพลังงานเราเลย แล้วมันยิ่งทำให้เรา วิ่งออกห่างจากคู่ที่แท้จริงของเราซะมากกว่าเนาะ ประมาณนี้ละกันค่ะสำหรับ ช่วงเนี้ยป่านแค่รู้สึกว่า บางทีการแสวงหาอะไรเพิ่ม บางทีการที่เรายังยึดติดอยู่กับการต้องมีอะไรบางอย่างในชีวิตเราอะดันสร้างความลำบากใจให้กับเรา อืม มันทำให้เราเหมือนแบบวิ่งเป็นวงกลม แล้วก็ไม่ไปไหนไม่มาไหน ทั้งๆที่ เราเจอกับสิ่งที่เหมาะสมกว่านี้ได้อะ แต่เราแค่ แค่เป็นเหมือนเดิมอะ แค่เป็นคนที่บอกกับตัวเราเองว่าทำแบบนี้ไปเหอะ ไม่เห็นเป็นไรหรอก ไม่ส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตเราหรอก ฉันอยากจะคุยกับคนนี้ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เพราะฉันไม่จริงจัง แต่ระยะเวลาของการคุยกับคนนี้ การติดอยู่กับเรื่องนี้ มันดันจริงจังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันไม่ส่งผลดีให้กับพลังงานของตัวเราได้เช่นเดียวกันค่ะ Romance Angel ค่ะ Let go of control issue allow this situation to unfold naturally อืม เหมือนแบบที่เล่าให้ฟังเลยค่ะ บางทีเราแค่รู้สึกว่า อยากจะให้มีคนคุย ต่อให้ไม่ได้เป็นแฟนกันก็ขอให้ได้ ให้ได้ เขาเรียกว่าอะไร explore ตัวเลือกอะให้ได้พิจารณาดูคนนั้นคนนี้หน่อย ไม่อยากให้ตัวเองหยุดอยู่นิ่งๆ ต้องมีอะไรทำอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ในมุมของความสัมพันธ์เดือนนี้ มุมที่เราพยายามทำอันนั้นอันนี้อยู่เนี่ยแหละ มันดันทำให้ใจเรายิ่งไม่สบาย ไม่ได้หยุดนิ่ง ไม่ได้อยู่เฉยๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เกิดความคาดหวังนู่นนี่นั่น มันทำให้ เราตัดออกจากพันธะ รูปแบบกรรมอะไรบางอย่างส่วนตัวของเราไม่ได้ ทีนี้ เราอาจจะต้องเลือกที่จะถอยออกมาจากเรื่องราวพวกนี้หน่อยนึงอะค่ะ เลือกที่จะอยู่เฉยๆขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ เชื่อมั่น กับพลังงานของ Six of Cups จริงๆว่า เฮ้ย เรามีพันธสัญญามากับใครบางคนที่เหมาะสมจริงๆนะ แต่การกระทำทุกๆวันของเราเนี้ย มันเหมาะสมให้เราได้เจอกับคนนั้นที่ เป็นพลังงานที่ดีสำหรับเราไหม ถ้าเราโอเคกับการที่ยังไม่เจอกับคนนั้นก็ได้อะ ป่านเชื่อว่าเราเลือกได้ที่จะแบบใช้ชีวิตยังไงก็ได้นะตอนนี้เลยอะ เออ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากให้ได้ถึงวันที่เราได้เจอกับคนที่ใช่จริงๆคนนั้นน่ะ เราอาจจะต้องทำการปรับเปลี่ยนพลังงานของเราเพื่อให้มันเหมาะสมกับอนาคตข้างหน้าของเราเช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายเป็นการย้ำข้อมูลของ Six of Cups ที่ได้มา อีกทีหนึ่งค่ะว่าเรามี soulmate นะ Your soulmate is already with you in spirit. Believe this and they will manifest physically. เหมือนเรื่องที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นแล้วอะค่ะ <laughs> แค่เป็นใบจบสรุปเฉยๆ นั่นก็คือเรามีคู่ที่ใช่ เขาอยู่ในพลังงานของเราแล้ว แต่เขามาปรากฏตัวแบบเป็นคนเป็นๆจริงๆจังๆให้ได้เจอกันในเดือนนี้ในเดือนหน้าไม่ได้ เพราะว่าการกระทำของเรายัง ไม่ได้ส่งผลที่จะทำให้เขามาหาเราได้อะ อย่างเช่นถ้าเรายังเลือกคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้ ยัง ยังเหมือนติดผูกพันกับอะไรจุกจิกจุกจิกจุกจิกอยู่อะ เหมือนตัวเราถูกคนมุงล้อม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 ตัวเราอยู่อะ เขาอยู่ในเขาอยู่วงนอกวงล้อมคนที่มุงเราอะ เขาจะแหวกเข้ามามันก็ไม่ได้อะ เราอาจจะต้องเป่าประกาศให้คนที่มุงเราอยู่ เฉยๆนิ่งๆ หรือตัวเราเองอาจจะต้อง หยุดให้แบบไม่มีคนมามุงเราหรือเปล่า อันเนี้ยยกตัวอย่างให้ฟังอีกทีนึง แล้วเขาจะได้มีพื้นที่ว่างพอที่เขาจะเดินเข้ามาถึงตัวเราได้ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สีของไพ่ใบนี้พูดถึงเรื่อง Sacral ค่ะ จุดพลังงานที่สองของตัวเรา บางทีตัวเราอาจจะยังติดขัดกับบางความรู้สึกอยู่ อย่างเช่น เรากลัวว่าจะไม่มีใครรักเราจริงๆ อ้อ ความจริงที่ Four of Swords ก็สีเดียวกันเนาะ สีเหลืองอะค่ะ เออ เรากลัวว่า เราจะไม่มีใครรักเราจริงๆ สีเหลือง สีส้มอะไรเงี้ย Solar Plexus ด้วยก็ได้ละ ก็คือจุดที่สามละ เรากลัวว่าการที่เราเป็นเราอย่างเงี้ย จะไม่มีคู่ที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเองจริงๆ เราเลย เบี่ยงเบนความรู้สึกของตัวเองเป็นคนอื่นอยู่หรือเปล่า เบี่ยงเบนการกระทำของตัวเราเอง ทำในรูปแบบที่มันไม่เหมาะสม อย่าง อย่างเหมือนแบบ หลอกว่าเราเป็นแบบนี้ทั้งๆที่ความเป็นจริงเราแบบไม่ใช่คนแบบนี้อยู่หรือเปล่า เออ เราจะเป็นคนกำหนด อนาคตของเราจะเป็นคนกำหนด คู่ของเราในอนาคตข้างหน้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกการกระทำอะไร อยู่ที่ว่าเราจะทำยังไง จากนี้เป็นต้นไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ในการ ได้เลือกได้เจอกับคนที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเองจริงๆค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อยากจะให้คิดในมุมที่ว่า เฮ้ย สิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่อะ มันส่งผลกระทบให้กับทุกๆสิ่งจริงๆ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เสมอเลยค่ะ แล้วก็ ใกล้ที่จะได้โอกาส กลับมาเปิดพลังงานส่วนตัวของแต่ละบุคคลแล้วค่ะ รู้สึกได้ว่าพลังงานเริ่มโฟลว์ขึ้นแล้ว ไว้ยังไงฝากติดตามข่าวสารกันตามสื่อต่างๆของป่านค่ะ ไว้เจอกันในคลิปอื่นๆหรือในไลฟ์อย่างแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย